มุมเด็ดเกร็ดอร่อย รู้ไว้มีค่า แก้ปัญหางานในครัว มุมเด็ดเกร็ดอร่อย รู้ไว้มีค่าแก้ปัญหางานในครัว ไข่เป็นอาหารที่มีโปรตีนเข้มข้นสมบูรณ์ เมื่อนำมาทำเป็นอาหารก็สามารถทำได้หลายเมนู แต่หลายคนมีปัญหาว่าการต้มไข่และปลอกเปลือกแสนยากลำบากจริงๆ แล้วยังได้เนื้อที่เละไม่สวย เกล็ดง่ายๆที่ทำได้ไม่ยากนำมาบอกกันคือ เพียงแค่ตอนที่ต้มก็คนให้ไข่สุกให้ทั่วถึง โดยใช้เวลาประมาณ 7-8 นาที หลังจากนั้นก็นำมาแช่น้ำเย็น หรือน้ำแข็งสัก 2 นาที ก่อนแกะ เพียงแค่นี้ก็จะได้ไข่ต้มที่แกะง่ายๆ ผิวสวย แล้วหมดปัญหาเรื่องไข่แล้วล่ะครับ ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน Facebook Food Planet
Food Planet ครบเครื่องเรื่องอาหาร